สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก องศา สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีนะคะ เราจะพบกันทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ เอ่อ เราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาให้ความรู้นะคะ ก็จะมีหลายๆแผนกนะคะ อย่าง อย่างพฤหัสที่แล้วเราก็จะเจอกับครูป้าลักษณ์นะคะ ที่พูดเรื่องการชงชานะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาพบกับครูแมงนะคะ แผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการอบสมุนไพรนะคะ เอ่อ สำหรับการอบสมุนไพรเนี่ย มันก็จะเป็นภูมิปัญญาไทยตั้งแต่โบราณนะคะ ที่เราเอ่อดูแลส่วนใหญ่แล้วสมัยโบราณจะใช้ดูแลหญิงหลังคลอดอะค่ะ ในการที่เราจะช่วยในเรื่องขับขับน้ำเข้าปลาทำให้น้ำหนักลดลงเร็ว หรือก็ขับเหงื่อขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ แต่สำหรับปัจจุบันนี้เราก็จะมาใช้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมทางด้านความงามด้วยนะคะอย่างในโรงพยาบาลก็ใช้กันแพร่หลายแล้วส่วนใหญ่จะใช้นะคะ การเกี่ยวกับการดูแลรักษาโรคได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอย่างวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดถึงการอบสมุนไพรเนาะ ประโยชน์ประโยชน์ก็คือการช่วยในเรื่องการไหลเวียนเลือดนะคะ คลายความตึงเครียดนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรต่างๆ แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาแบบทำให้หายใจสะดวกขึ้น แล้วก็คนที่เป็นโรคภูมิแพ้อะไรที่ระยะที่ไม่รุนแรงอะนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็โรคเป็นโรคผิวหนังชนิดที่ไม่รุนแรงเงี้ย ไม่ติดเชื้อเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ในอบสมุนไพรช่วยได้ แล้ว อย่างสตรีที่เป็นเมนแล้วปวดท้องงี้ก็ช่วยได้นะคะ ช่วยทำให้คลายได้นะคะ ลดอาการบวม อาการเหน็บชา แล้วก็ลมพิษอะไรอย่างนี้นะคะเออแล้วอย่างตอนนี้ช่วงนี้เราเป็นช่วงโควิดเนาะ เราพักอยู่กับบ้าน เราอยู่กับบ้าน เรากินนู่นกินนี่ แล้วก็นอน ส่วนใหญ่หลายๆคนจะบอกว่าน้ำหนักขึ้น พอน้ำหนักขึ้นเราเราทำไงวันนี้เรามาอบสมุนไพรเพื่อจะลดน้ำหนักกันเนาะ เออแล้วสมุนไพรวันนี้ที่ครูจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพทุกคนทุกวัยนะคะใช้ได้นะคะไอตัวแรกเลยก็จะมีเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราก็ไปเก็บเอาเลยตามตามข้างบ้านนะคะแต่มียอดผักบุ้งก็เก็บมาทั้งหมดเลยทั้งทั้งทั้ง ดึงมาเลยทั้งรากด้วยต้นด้วยยอดด้วยดึงมาเลยนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ไว้หนึ่งประมาณหนึ่งกำมือนะคะตัวที่สองก็เป็นใบมะกรูดใบมะกรูดส่วนใหญ่แล้วในสวนหลังบ้านหลายๆคนก็จะมีเนาะถ้าไม่มีก็ไปตลาดก็ไม่แพงนะคะใบมะกรูดกับลูกมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดกับลูกมะกรูดนี้ก็จะแก้วิงเวียนช่วยทางด้านทางเดินหายใจเมื่อกี้บอกยังว่าว่า ว่ายอดผักบุ้งจะช่วยบำรุงเรื่องสายตาเนาะค่ะแล้วตัวต่อไปก็เป็นใบมะขามใบมะขามนี่เราจะใช้มะขามเปรี้ยวนะคะเพราะว่าจะแก้อาการคันตามร่างกายแล้วก็บำรุงผิวพรรณได้ด้วยค่ะแล้วก็อันนี้ตะไคร้นะคะก็เป็นตะไคร้บ้านหรือตะไคร้ที่เราแกงทั่วๆไปนี่แหละนะคะตะไคร้ ก็จะ ตะ ตะไคร้นะคะจะดับกลิ่นคาวนะคะบำรุงธาตุไฟนะคะแล้วก็อันนี้หัวไพลหัวไพลหัวไพลแบบนี้นะคะหัวไพลเนี่ยก็จะแก้ปวดเมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะแก้ฟกช้ำนะคะแล้วก็มีขมิ้นขมิ้นชันหรือขมิ้นที่คนใต้ใช้แกงเนาะขมิ้นก็จะเป็น แก้โรคผิวหนังได้นะคะสมานแผลนะคะส่วนใบพะพรึง ใบพะพรึงอันนี้ใบพะพรึงครั้งที่แล้วเราใช้ห่อลูกลูกลูกหม้อเกลือเนาะแต่วันนี้เราจะมาใช้อบสมุนไพรนะคะใบพะพรึงเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการแก้ปวดเมื่อยแก้เมื่อยล้าทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะทำให้ รู้สึกสดชื่นเพราะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะอ่าต่อไปเป็นใบหนาดใบหนาดอันนี้วันนี้ใบหนาดจะ ใบหนาดพอพูดถึงใบหนาดเนาะหลายๆคนหรือคนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ย มัน กันผีได้ แต่ใบหนาดเขาไม่ได้มีสรรพคุณแค่กันผีนะคะเขาจะมีสรรพคุณแก้น้ำเหลืองเสียและแก้พุพองอะไรได้ด้วยคือถ้าเราเอามาไว้ในหม้ออบเนาะเราจะช่วยเรื่องผิวหนังพุพองน้ำเหลืองเสียช่วยได้อันนี้อะไร อันนี้ กระชาย กระชายนี่จะแก้โรคโรคเกี่ยวโรคปากเปื่อยนะคะโรคปากแตกนะคะเป็นแผลในปากแล้วก็ถ้าใจสั่นก็ช่วยบำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะและโดยโดยหลักๆแล้วก็จะมีประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนส่วน เราก็จะใส่ สารแต่งกิ่งปรุงทำให้ ก็มีพิมเสนกับการบูนนะคะพิมเสนกับการบูนเราจะไม่ใส่เยอะนะคะเราจะใส่ประมาณเท่านี้หรือประมาณหนึ่งช้อนชาเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเนี่ยมันจะทำให้เราแสบตา พิมพ์ก็จะเป็นพวกแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงหัวใจนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นเกลือก็เกลือแกงเกลือธรรมดาทั่วไปเกลือที่เราใช้แกงธรรมดาเป็นเกลือสมุทรนะคะอันนี้ เราก็ได้มาจากในครัวเราเนาะเกลือเนี่ยก็จะเป็นตัวนำความร้อนหรือนำพา สมุนไพรสรรพคุณสมุนไพรให้เข้าสู่ร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับสมุนไพรในทุกๆอย่างที่เราพูดมานะคะเราก็เอามาใส่หม้อหม้อก็ไม่ต้องคือเป็นหม้อหม้อแบบนี้เลยเป็นหม้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าธรรมดานะคะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเราก็เอาทุกอย่างใส่ลงไปนะคะอันนี้ก็ใส่ผักบุ้งก็ใส่ลงไปนะคะอย่างไพลขมิ้นเราก็ทุบประมาณแบบนี้นะคะทุบประมาณแบบนี้ไพลขมิ้นนะคะอันนี้ไพลนี่ขมิ้นอันนี้กระชายเราก็ทุบเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยที่มันอยู่ในสมุนไพรออกง่ายนะคะแล้วก็ตะไคร้ตะไคร้ก็ทุบแบบนี้ใบมะขามเราก็เก็บแบบนี้เลยแล้วก็ใส่ไปในหม้อนะคะใส่รวมกันไปเลยนะคะส่วน มะกรูดมะกรูดเราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นแบบนี้นะคะใส่ลงไปใส่ลงไปนะคะแบบนี้ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปทั้งใบนะคะส่วนใบ พับพลึงมันใหญ่มันโตเราก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็เอาเกลือเกลือก็ใส่ลงไปประมาณหนึ่งกำมือนะคะแล้วก็ พิมเสนกับการบูนประมาณอย่างนี้อย่าใส่เยอะนะคะประมาณอย่างนี้ก็ใส่ลงไปเกลือก็ ใส่ประมาณอย่างนี้ใส่ลงไปนะคะ พอใส่ลงไปแบบนี้แล้วนะคะเราก็ เอาน้ำใส่ลงไปให้ท่วมพอน้ำใส่ไปให้ท่วมนะคะ เราก็เอาไปใส่ใน หม้อนะคะปิดฝาพอน้ำใส่ใส่ไปท่วมแล้วนี้เราไม่ได้เอาน้ำมาให้เนาะจะใส่น้ำให้ท่วมนะคะเราก็เอาไปใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วก็เราก็เอาเก้าอี้ใส่ไว้ในกระโจมแบบนี้นะคะเราก็เลื่อนหม้อไปไว้ใต้ใต้กระโจม เอ้ยใต้ใต้เก้าอี้นะคะเราก็ปิดกระโจมรอให้จนหม้อเดือดนะคะพอหม้อหม้อหม้อเดือดแล้วเนี่ย หม้อ หม้อเดือดแล้ว ก็เตรียมตัวเข้าคนที่จะเข้านะคะส่วนก่อนก่อนที่จะเข้าเราต้องเตรียมตัวยังไงเราก็ตือทุกคือก่อนเข้าเราต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะคะเพราะว่าตามผิวหนังเราเนี่ยถ้ามีสิ่งสกปรกเกาะอยู่พอเราเข้ากระโจมนะคะโดนความร้อนรูขุมขนเราก็จะเปิดแล้วสิ่งสกปรกที่มันเกาะตามผิวหนังเราก็จะเข้าไปในร่างกายนะคะก็จะไม่ดีคือเราต้องชะล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นนะคะเสื้อผ้าน้อยชิ้นนี้ถ้าเราเข้าไปคนเดียวถ้าเราจะน้อยชิ้นขนาดไม่ใส่เลยก็ไม่มีใครว่าอะไรเราเนาะก็เข้าไปแล้วก็ ก็ในการอบเนี่ยเราต้องใช้ใช้เวลาอบสักประมาณสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยเพื่อดูแลสุขภาพทำให้ทำให้ ได้มีประสิทธิภาพดีนะคะคือในการ สามสิบนาทีของเราเนี่ยเราไม่เราเราอาจจะหลายๆคนถ้าอบเป็นประจำอาจจะอยู่ยาวถึงสามสิบนาทีได้เลยแต่ถ้าบางคนแนะนำในส่วนใหญ่แนะนำว่าควรจะแบ่งเป็นสองช่วงคือสิบห้านาทีแล้วก็ออกมาพักข้างนอกสักห้านาทีแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำสมุนไพรหรือน้ำหรือถ้าไม่มีก็เป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาอย่างน้อยหนึ่งแก้วเพื่อทดแทนเหงื่อที่มันออกไปนะคะจะได้ไม่ไม่วิงเวียนเนาะแล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งก็คืออีกสิบห้านาทีหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆคือแบ่งเป็นสามช่วงสิบนาทีแล้วก็ออกมาพักห้านาทีแล้วก็สิบนาทีแล้วก็มาสิบนาทีอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วเวลาที่เราอบเสร็จแล้วครบเสร็จแล้วเนี่ยในในในการอบของเราในแต่ละครั้งนะคะเราไม่อาทิตย์หนึ่งนะสักประมาณสอง สองรอบก็พอนะคะแล้วก็อบเนี่ย พออบออกมาแล้วเรายังไม่ไปอาบน้ำทันทีนะคะเราต้องอยู่นะนั่งพักให้หายเหนื่อยดื่มน้ำทดแทนเหงื่อที่ที่เสียไปนะคะแล้วก็พักให้ให้เหงื่อมันแห้งให้ให้ให้เหงื่อแห้งแล้วค่อยไปอาบน้ำเพราะว่าเวลาที่เราเส้นเลือดเราพองตัวใช่ไหมคะเวลาเราโดนความร้อนเส้นเลือดเราพองตัวถ้าเราไปอาบน้ำเย็นทันทีเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำเย็นอาจจะทำให้เส้นเลือดเราหดตัวเร็วไปแล้วบางบางคนหลายๆคนทนร่างกายทนไม่ได้อะค่ะอาจจะมีผลเสียเนาะแล้วสำหรับข้อห้ามข้อควรระวัง เนาะข้อห้ามข้อควรระวังในการในสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ควรให้อบเลยคือถ้าเรามีอาการเป็นไข้ไข้สูงเกินสามสิบแปดองศานะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราไปติดเชื้อโรคต่างๆได้นะคะหรือเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงคือไม่ควรอบนะคะหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคลมชักโรคหืดหอบอะไรแบบนี้นะคะที่อยู่ในขั้นระยะรุนแรงนะคะเราก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่ควรเข้าอบหรือถ้าจะอบเนี่ยคือถ้ามันอยู่ในดุลพินิจของแพทย์หรือหมอสั่งอยู่ตามโรงพยาบาลอยู่ในความควบคุมของหมออย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่แล้วแต่ตามอาการนะคะไม่ไม่นี่กันแต่ถ้าเราอยู่บ้านอยู่โดยปกติเราไม่แนะนำให้ทำนะคะหรือผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนมีประจำเดือนมีรอบเดือนนะคะถ้ามีไข้ร่วมด้วยหรือมีเวียนศีรษะมึนศีรษะอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็ควรงดไปก่อนนะคะอืม แล้วก็ถ้ามีมีแผลแผลอักเสบแผลอะไรตามผิวหนังอ่ะก็ยังยังไม่ไม่ควรจะเข้ารอให้แผลหายก่อนแต่ถ้าเราอดนอนอ่อนเพลียนะคะหรือหรืออดอาหารที่คือถ้าร่างกายเราอ่อนเพลียเนี่ยค่ะเราเราไม่ควรจะเข้าเนาะเพราะว่าทำเพราะเวลาเราเสียเหงื่อมากขึ้นไปแล้วเราจะทำให้เราอ่อนเพลียมากขึ้นเกินไป แล้วจะมีมีหลายๆคนบอกเอ๊ะสมุนไพรทางนี้บางหลายตัวมันหายากหรืออะไรนะคะมันก็ง่ายๆนะคะถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าบ้านเรามีลูกประคบอยู่แล้วถ้าเป็นหมอมีลูกประคบอยู่แล้วอย่างที่เราเราเราเคยสอนทำลูกประคบไปแล้วใช่ไหมคะเผอิญว่าในตู้เย็นมีลูกประคบเหลืออยู่เรายังไม่อยากยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างนี้เราก็ไปเอามาเอามาแกะใส่หม้อลงไปทั้งลูกอย่างนั้นเลยค่ะใส่ไปเพราะในนั้นมันจะมีทั้งไพลมีทั้งขมิ้นมีมีมะกรูดก็มีแล้วตะไคร้ก็มีแล้วนะคะเพียงแต่อ่าไม่มีผักบุ้งเราไปเก็บผักบุ้งข้างบ้านมาใส่ เราดูว่าสมุนไพรตัวไหนมีสรรพคุณว่าอะไรเราก็ไปหยิบมาใส่เราอยากได้สรรพคุณอะไรแบบไหนนะคะเพราะสมัยนี้เรา search ในเน็ตได้ว่าสรรพคุณอะไรตัวไหนมีสรรพคุณว่าอะไรเนาะไม่ยากแต่อันนี้เราแค่มาบอกว่าเอ้ยเราเราประมาณอย่างนี้นะเผื่อบางคนก็ไม่ได้ว่าจะ search เน็ตก็ไม่เป็นเนาะเข้าถาม Google ไม่เป็นอะไรไม่เป็นแล้วมันมีอีกอ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าที่บ้านไม่มีกระโจมแบบนี้นะคะหรือไม่มีตู้อบที่เรามันสมัยนี้มันจะมีซื้อจากห้างใช่ไหมที่เป็นเป็นแบบนั่งอะไรอย่างนั้นก็ใช้สูตรนี้เข้าไปเลยไม่มีกระโจมแบบนี้ทำยังไงไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะคะครูแม่จะบอกว่าที่บ้านเรามีเราเรานอนเราหาผ้าผืนโตๆหรือหรือถ้าเรามีที่นอนหกฟุตใช่ไหมเราไปแอบถกของแม่มาก่อนเลยเอาที่นอนหกฟุตมามานะคะเอามาแล้วก็มาจับมุมแบบนี้เลยค่ะเนี่ยจับง่ายๆจับให้มันจับ ที่นอนให้มันเป็นแบบนี้นะคะจับแบบนี้แล้วก็หาอะไรมามัด แต่ถ้าเราหาอะไรมัดไม่ได้ใช่ไหมไม่ยาก ทุกอย่างง่ายหมด นะคะ มัดแบบนี้เลย ผ้าปูที่นอนเรามันใหญ่แล้วมันยาวอยู่แล้วเราก็เอาอันเนี้ยหาโครงอาจจะเป็นโครงร่มหรือที่มันไม่โตมากเพราะถ้าโตมากเดี๋ยวผ้าที่นอนไม่พอหรืออาจจะเป็นโครงเหล็กโครงพลาสติกอะไรที่มันเป็นวงกลมใช่ไหมหรือหรือจะเอาฝาชีดีอยู่ในครัว เนาะฝาชีก็ได้เอาอันนี้ครอบไปเลยค่ะแล้วก็ปิดให้มันเป็นทรงแบบนี้แล้วก็ขึ้นแขวนแบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ โดยประมาณก็จะมีเท่านี้นะคะมีใครสงสัยอะไรไหมคะ ก็ถ้าถ้าสงสัยก็ถามแอดมินเข้ามาในเพจได้เลยนะคะมีข้อสงสัยอะไรก็จะตอบแล้วเรื่องอาทิตย์หน้าวันพฤหัสพฤหัสถัดไปเราก็จะเจอจะเจอแบบนี้อีก <coughs> แต่เรายังไม่บอกนะคะว่าว่าเป็นแผนกอะไรขออภัยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสามสิบหก ชลบุรีที่นี่ออนไลน์นะคะของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพสามสิบหกพรรษา จังหวัดชลบุรีนะคะของเราก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะคะเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ